ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ ธรรมชาติ รับอรุณยามเช้า ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ เช้ามา อากาศแจ่มใส ความสุข อยู่รอบตัวเรา อยู่กับธรรมชาติ ได้ฟังเสียงธรรมชาติ เช้ามา อากาศแจ่มใส นกกาบินออกจากรัง ธรรมชาติสวยงามเสมอค่ะ แสงสีทองของธรรมชาติจะอยู่ที่ไหน ได้ยินเสียงธรรมชาติ เห็นแสงตะวันอากาศดีจังเลยค่ะทุกท่าน ครึ้มมาเลยด้านนี้ดูสิคะ เมื่อคืนก็ตกนะคะที่บ้าน วันนี้ก็ครึ้มมาอีกแต่เช้า ก้อนเมฆ ได้ฟังเสียงธรรมชาติ มันก็ตกนะคะที่บ้าน วันนี้ก็ครึ้มมาอีกแต่เช้า ก้อนเมฆ เมฆลอยมาครึ้มเลย ฝนน่าจะตกอีกแล้ว เมฆลอยมาครึ้มเลย ฝนน่าจะตกอีกแล้ว แสงสีทอง แสงตะวัน บรรยากาศ ดีจังทุกวันเลยค่ะทุกท่าน อยู่ในระหว่างหน้าฝนค่ะ แสงสีทอง สีเหลือง แสงตะวันสวยค่ะ ธรรมชาติ รับอรุณยามเช้า เช้ามา อากาศแจ่มใส จะอยู่ที่ไหน ได้ยินเสียงธรรมชาติ เห็นแสงตะวัน อากาศแจ่มใสมากเลยค่ะ ความสุขเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าเราจะมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิป ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ แสงสีทองยามเช้า มองไกลๆ แสงตะวัน สวยมากเลย นกกา อากาศแจ่มใสมากเลยค่ะ ความสุขเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าเรามองไกลๆ แสงตะวัน สวยมากเลย นกกา อากาศดีจังเลยค่ะทุกท่าน ครึ้มมาเลยด้านนี้ดูสิคะ เมื่อคืนก็ตกนะคะที่บ้าน วันนี้ก็ครึ้มมาอีกแต่เช้า ก้อนเมฆ เมฆลอยมาครึ้มเลย ฝนน่าจะตกอีกแล้ว ทุกวันเลยค่ะทุกท่าน อยู่ในระหว่างหน้าฝนค่ะ แสงสีทอง แสงตะวัน บรรยากาศ ดีจังธรรมชาติ รับอรุณยามเช้า เกาะกลุ่มกันเป็นก้อนอีกแล้ว ยังเช้ามืดอยู่เลย จะอยู่ที่ไหน ได้ยินเสียงธรรมชาติ เห็นแสงตะวันความสุข อยู่รอบตัวเรา อยู่กับธรรมชาติ ยามเช้า อันก็ตกนะคะที่บ้าน วันนี้ก็ครึ้มมาอีกแต่เช้า ก้อนเมฆ เลย อากาศแจ่มใสมากเลยค่ะ ความสุขเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าเรา อากาศแจ่มใสมากเลยค่ะ ความสุขเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าเราความสุข อยู่รอบตัวเรา อยู่กับธรรมชาติ แสงสีทองยามเช้า ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ ได้ฟังเสียงธรรมชาติ ท้องฟ้า มืดครึ้มอีกแล้ว บินออกจากรัง ฟังเสียงจักจั่นเลไล ทุกอย่างเลยค่ะ เสียงธรรม ตื่นมาเช้านี้ ได้ฟังเสียงธรรมชาติ มองแล้วมีความสุขค่ะ สดชื่นแจ่มใส รับอรุณยามเช้า ขอให้ทุกท่านเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนอีกแล้ว ยังเช้ามืดอยู่เลย แสงสีทอง แสงตะวัน บรรยากาศ ดีจัง บินออกจากรัง ฟังเสียงจักจั่นเลไล ทุกอย่างเลยค่ะ เสียงธรรม ตื่นมาเช้านี้ ได้ฟังเสียงธรรมชาติ บินออกจากรัง ฟังเสียงจักจั่นเลไล ทุกอย่างเลยค่ะ เสียงธรรมท้องฟ้า มืดครึ้มอีกแล้ว จะอยู่ที่ไหน ได้ยินเสียงธรรมชาติ เห็นแสงตะวัน แสงสีทอง แสงตะวัน บรรยากาศ ดีจัง แสงสีทอง แสงตะวัน บรรยากาศ ดีจัง นกกาบินออกจากรัง ธรรมชาติสวยงามเสมอค่ะ แสงสีทองของธรรมชาติ แสงสีทอง สีเหลือง แสงตะวันสวยค่ะ ธรรมชาติ รับอรุณยามเช้า เสียงจิ้งหรีดเลไลจักจั่น ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะทุกท่าน ยามเช้า